เป้าหมายชีวิตที่แท้จริง ปราชญ์กล่าวว่า นิพพานเป็นบรมสุข พ้นจากทุกข์ทั้งปวง ผู้รู้จึงยึดเอานิพพานเป็นเป้าหมายชีวิต สำหรับดำเนิน เมื่อเราเดินทาง สิ่งที่เราจำเป็นต้องรู้ มีอยู่สามอย่างคือ หนึ่ง จุดหมายปลายทาง สอง เส้นทาง สาม อุปสรรคในการเดินทาง ในการปฏิบัติธรรมก็จำเป็นต้องรู้สามอย่างดุจเดียวกัน หนึ่ง เป้าหมาย จุดหมายปลายทางสำหรับนักปฏิบัติธรรมแล้ว ย่อมมีจุดหมายเดียวเท่านั้นคือ พระนิพพาน ถ้าเป็นเป้าหมายอื่น นอกจากพระนิพพานแล้ว ย่อมชื่อว่า ตั้งเป้าหมายไว้ผิด เมื่อตั้งเป้าหมายไว้ผิด การเดินทางจะถูกต้องได้อย่างไร คำว่านิพพานในที่นี้ ให้เข้าใจให้ถูกต้องว่า มิใช่ดินแดนหรือภพภูมิทางจิต แต่เป็นความสิ้นอุปาทาน หรือนิโรธ อันเป็นความดับสนิทแห่งทุกข์ อันเกิดแต่กิเลสตัณหาและอุปาทาน สอง เส้นทาง เส้นทางและเป้าหมาย ย่อมต้องสอดคล้องกันเสมอ จึงจักนับว่าเป็นหนทางที่ถูกต้อง ปลายทางของอริยมรรคคือพระนิพพาน อริยบุคคลผู้สว่างแล้ว ย่อมดำเนินบนทางสายนี้เสมอ ได้แก่ หนทางออกจากกิเลส อันประกอบด้วย องค์แปดประการ หนึ่ง สัมมาทิฏฐิ ความเห็นถูกต้อง สอง สัมมาสังกัปโป ความดำริถูกต้อง สาม สัมมาวาจา การพูดจาถูกต้อง สี่ สัมมากัมมันโต การทำการงานถูกต้อง ห้า สัมมาอาชีโว การเลี้ยงชีพถูกต้อง หก สัมมาวายาโม ความเพียรถูกต้อง เจ็ด สัมมาสติ การระลึกถูกต้อง แปด สัมมาสมาธิ การมีจิตตั้งมั่นถูกต้อง มรรคองค์แปด เมื่อย่อลงสำหรับการนำไปปฏิบัติแล้ว ก็เหลือเพียงสองอย่างคือ สัมมาทิฏฐิ กับสัมมาสติ อันได้แก่ หนึ่ง สัมมาทิฏฐิคือ ความเห็นถูกต้อง เมื่อเห็นถูกต้องแล้ว การกระทำถูกต้องอย่างอื่นก็จะตามมาเอง การมีสัมมาทิฏฐิคือ การรู้ถูกต้องในสี่อย่างคือ มีความรู้ในทุกข์ มีความรู้ในเหตุแห่งทุกข์ มีความรู้ในความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ มีความรู้ในทางดำเนินเพื่อความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ สอง สัมมาสติ หรือสติปัฏฐานคือ ที่ตั้งสำหรับการเจริญสติ หมายความว่า เมื่อจะเจริญสติ ก็ให้เจริญในที่สี่แห่งนี้คือ กาย เวทนา จิต ธรรม พระพุทธเจ้า ท่านสรรเสริญว่า สติปัฏฐานสี่คือ ทางสายเอก สำหรับดำเนินเพื่อออกจากกองทุกข์ กายานุปัสสนา การมีสติระลึกรู้กาย เวทนานุปัสสนา การมีสติระลึกรู้เวทนา จิตตานุปัสสนา การมีสติระลึกรู้จิต ธัมมานุปัสสนา การมีสติระลึกรู้ในธรรม สาม อุปสรรคของการเดินทาง แม้เข้าใจจุดหมายปลายทางถูกต้องแล้ว แม้เข้าใจเส้นทางดีแล้ว แต่หากไม่เข้าใจอุปสรรคของการเดินทางด้วย การเดินทางย่อมถึงจุดหมายได้โดยยาก และล่าช้าอีกด้วย หรืออาจจะไม่ถึงเลยก็เป็นได้ เหมือนขับรถที่มีน้ำมันหมดกลางทางฉันนั้น อุปสรรคที่กล่าวถึงนี้ก็ได้แก่มารห้าอัน ได้แก่ หนึ่ง กิเลสมาร มารคือกิเลสอันได้แก่ ราคะ โทสะ โมหะ เป็นต้น สอง ขันธมาร มารอันได้แก่ ร่างกายของเราที่เรียกว่าขันธ์ห้านี้เอง สาม อภิสังขารมาร มารอันได้แก่ ความคิดปรุงแต่งต่างๆ สี่ เทวปุตตมาร มารอันได้แก่ เทวดาหรือจิตวิญญาณ ห้า มัจจุมาร มารคือความกลัวตายหรือความตาย